บอกข้าวเขาเชี่ยวของไห้อันเดียวกันบ่
อันเดียวกันน่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับ
แม่นบ่
ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกนะเอาสีท้ายถ้ำคนมาเลย
ออกรายการนี้ละกู
เอาแล้ว ออกรายการแล้ว ผู้ซอยพรมาลุยอีกแล้วป้าเตี้ยพอนะผู้นั้นป้าปานคือเก่าเตี๋ย
เออเจ้าเก่า
เอา
สูตรเก่าสูตรเก่า
เจ้าเก่ามัน
เป็นยังไงเจ้าเก่าโอ้โซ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 มาแสบแสบๆซอยจุเนาะใส่บุญกระถินเนาะพอผู้ใหญ่ทั้งปลาเหลี่ยมบุญก็มากพอนะ
โอ้เทศไปรวดแล้วที่ไปค้าแต่แต่ไปนั่งนบเจ้าก็ป่าหน้าที่ป่าตาเวอยู่นั่นบ่ได้ที่แตกหยังดอก
บ่ได้กินเนาะวันนี้
ตื่นขึ้นยามมาเศร้าอุ้มอยู่ที่บ้านหาขอเขาอ้อมบ้านนี่นี่พูดมากินฟ้าญี่ปุ่นเด้อพอนะ
เอา จวดจัดจวดจัด
ไป
ใหม่ๆ
นักปฏิบัติธรรมเนี่ยเว้ากับพระนี่เว้า
อืมพระเนาะสายไฟสายมันเนาะ
แสบๆตัวดี
ไปพบไอ้ใดมี
สายพ่อข้าก็พ่อข้า
เอาบุญ
แต่ไอ้ไอ้
ด้วย
กระถิน
อันนั้น
มื่อนี้บุญ
สาย
เนี่ยพวกนั้น
กระถิน
ไม่โก้อยู่มันบ่เลี้ยงไม่โก้ก็รถ
เข้าใจไหม
เอาจักหน่อย
ดำ
ไปพบไอ้ใดมีแต่
พอนะ โอ้ย
พระ มันกินได้เลย
อันนี้ยังมัน
ถ้าลงไปซะ
เนี่ยยังมัน เอามื้อนี้กำลังนำเนี่ยสันอยู่ โอ้เนี่ยสันโอ้ง้อตัวนี้ขึ้นเนี่ยดีใช่ไหมแต่ว่าผู้ซอยป้อนนี่เสี้ยนง้อด้วยพวกกำลังเสียวสันออกทั้งพุ่นป่าป่านกำลังเฮ็ดขาอยู่โอ้ยใส่บุญกฐิน เนี่ยดีแท้ๆเอามากินน้ำกันเด้อชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกพุ่นนะ
อาปั่นกำลังขั้นส่งก็เอาไปส่องไปให้เราเนี่ย
จวดจัดจวดจัด เอาโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษไทยถ้ำเมดบ่ได้เดียวติดเหลือง
เจ้เฮ็ดบ่ได้เด้อติเลี้ยง
โอ้ผู้ใดโทรมาน้อบัดนี้
ให้โชว์ว่าเนาะติ
ครับ โอ้ท่านกำนัน
เออมันเห็นเลย
ครับท่านกำนันทำอยู่ครับยังไม่เสร็จกำลัง อยู่หน้า อยู่หน้าผมครับ ไอจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่ก่อนกำลังแยกชิ้นส่วนอยู่ ครับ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  โอ้กำนันโทรมาพอดี
อืม
เอาบุญกฐินมื้อนี้บุญหลายบ้านเนี่ย
ว่าโอ้นายว่าจะก้อยงัวว่าดิ
บ้านกำนันบ้านสารวัตรเออก้อยงัว
ว่าจะก้อยงัว
เดี๋ยวออกไปเส้นได้เสร็จอยู่เดี๋ยว <laughs> อีกสักครู่เฮ้ยเนี่ยดีเนี่ยดี เอาปลาปั่นว่ามันสิล่างเมื่อในอ่างทองคำหน่อยดิงานซอยเดนงานบุญผลทางนั้นปลาเตี้ย เอางานบุญมันเฮาเนาะ
เอาไว้ไว้บุญจักพัน
เออเอาไปไว้บุญกิน
เนี่ย
น้ำกันพี่น้องเฮาฮะ
แถวเขาโอ้ยเจ้า
ไปแบ่งแบ่งกันนะละ
เขาไปเอาไปไว้บุญจักพันเห็นว่า
เออ
บ่เอาไป โอ้
แบ่งบอ
เพิ่นบ่ได้ว่า
ไปกินอยู่แบ่งไปคือกันนั่นละเดี๋ยวเอาไปเพิ่นกินอยู่เอา
เขา
ผู้ไปกินอยู่บ้านก็สิหลายกว่าตัวเพอเอาแล้วล่ะครับ เอามาเอาเด้อบัดนี้
ท้องดูมาเนี่ย
ปันพูดกันกินใส่บุญ แล้วแล้วพ่อผู้ใหญ่กำนันพ่อผู้ใหญ่ก็ได้แล้ว เอาผู้ซอย
หุ้นกับไผตัวหุ้นกับไผ
คณะกรรมการหมู่บ้านเฮาเอา
สร้างคนมาเอาบ่เนี่ย
มันมวนน้ำกันเด้อกินเนี่ย พูดเอาผู้ใดมักพูดใหญ่พูดน้อยเอาโลดพูดพอกันละแบ่ง
เนี่ยผมเอาไปส่งฮืด
เดี๋ยวบ่ต้องสั่งแต่สั่งดอก เอาแบบง่ายๆแฟน
ของสร้างคน
YouTube เฮาทั่วประเทศทั่วโลกเอาเชิญมากินน้ำกันเด้อมื้อนี้บุญกฐิน
บ่ทันได้มาเดี๋ยวผมเอา
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบุญกฐินเลยมาเฮ็ดเนี่ยปั่นกันกินบ่ได้ซื้อได้ขายเอางัวมันถือเลยเฮ็ดกินน้ำกัน สุขูสุขคน FC เฮาสุขภาพแข็งแรงลำนำรวยๆเด้อมาเอาบุญน้ำกันบุญกฐิน
ผมจ่ายเงินแล้วเจ้า มีบัญชีเจ้าภาพพร้อมเด้อ
หมู่สิบสองตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมวลมวลจวดจาดจวดจาดเอาปวด
จะมาส่งก็บต่อให้นี่ พญเกีย
จวดจาดจวดจาดเอาบีเพียพบ
จ่ายไปแล้ว
สวัสดีครับผม
คู่คู่เราไป
เอา
เป็นครับดีแท้
ท่านผู้ชมเอ้ย บีแท้ได้มาก่อยกับสิริพัฒน์พุ่นนะ
ทั้ง
ไหลหยดหยด
ทั้งคุณบีเสียบ่น้อ้
โอ เป็นไงง้อตัวเดียวมีอันเดียวเนาะจนใจสิแบ่งเอา สิน้ำกันผู้ซอยพร้อมได้ในสอดอยู่กำนั่นก็ได้ไปแล้วเด้เอาผมตายบ่เอาเรื่องปวดอะโอ้ยบีหัวพุ่ง
โอ้พอละเนาะ
เอาหลายหลายหลายผมหลายก็เอาบ่ไหวเด้บัดนี้ ให้ก็พักกระเดา เอาแฟนยูทูบเฮาซอยจุบ่แม่นซอยจุก้อยก้อยแซ่บ
เอานี่ได้อบี
ๆลุย เอา
บีอยู่นี่ครับเนี่ย
อืมนั่นแหละแซ่บๆน้ำกันเอาเป็นไงปั่นปั่นพูดได้ได้ก้อยก้อยเด็กก้อยเด็กป้ามันที่บอกผมเป็นอะไรดิบางโนตัวมักผมนี่ก็ต้องทำหาผักกระเดา เอามือนี้แล้วแล้วนะครับ เด้อแฟน YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกคนนะผู้ซอยพร้อมมาแล้วพร้อมแล้ว พร้อมไป
ลองเบิ่งก่อนลองกัน
เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ลองไหวขาวปีซี่สวนมันก่อนเข้ามา
เจ้เออเอาซิมมึงดูจุดจาดจุดจาดนั่นโอ้เสียบเสียบเสียบเอาแฟน YouTube อันนี้ผักเมกผักเมกผักกระดน ผักกระเดาบ่ต้องใส่เพราะว่าบีหัวพุ่งใส่แล้วเสียบเสียบน้ำกันเอาซิมมึงโอ้ยต้มกับเปียดี
ลองกับเปี้ยเดียว
ก้อยกับเพียแท้ ง้อตัวเดียวมีอันเดียวเนาะ เอาแสบๆนำกันได้ FC เฮาสุขูสุขคนเอาสุขภาพแข็งแรงนำนำไปด้วยเอามาวันนี้เอาบุญกฐินนำกันเด้อบ้านเราบนท้องหมู่สิบสองเครื่องมันเต้าหมู่เก้าเอาพร้อมกัน ผู้ซอยพร้อมว่าเสนแมนมือเราพะนาโอ้ยแสบๆจวดจาดจวดจาดเอาได้บุญได้กุศลนำกัน สวัสดีครับผม